เซลล์ขายโบเยอรมันนะ เข้ามาขายโบให้หมอนะคะ สุดท้ายนะคะหมอเห็นกระนะจ๊ะหมอเลยจับยิง Q-switch เลเซอร์ธรรมดานี่เลยจ้ะเจ็ดวันผ่านไปกระหายเกลี้ยงนะจ๊ะเออหมอเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะคะก็มีเซลล์แบบเซลล์โบเยอรมันนั่นแหละเธอโบที่แบบโอกาสดื้อยาแทบจะเป็นศูนย์น่ะนั่นแหละดีๆน่ะเลิศๆนะคะเออชีก็มาให้ข้อมูลหมอเนาะเกี่ยวกับโบเยอรมันเกี่ยวกับคุยนั่นคุยนี่อะไรอย่างเงี้ยแหละเธอทีนี้ระหว่างคุยกันให้ความรู้อะไรไปอย่างเงี้ยเธอฉันก็แอบเห็นเธอว่าแบบเฮ้ย คนไข้แอบมีกระตื้นนะเออฉันเห็นนะแม้ว่าจะเอาแป้งตบแล้วแต่ฉันเห็นนะเธอว่ามันมีกระตื้น แล้วเป็นกระที่แบบน่ายิงมากเพราะอะไรรู้ไหมเธอ ยิงไปทีเดียวน่ะหายเกลี้ยงค่ะ ยิงไปเจ็ดวันเนี่ยค่ะหายเกลี้ยงหมดเลยนะเออใช้เครื่อง Q-switch เลเซอร์ธรรมดานี่แหละค่ะไม่ต้องใช้เครื่องหรูหราหมาเห่าแบบ Pico อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยนะคะใช้เครื่อง Q-switch ธรรมดานี่แหละค่ะยิงไปรอบเดียวเนี่ยแหละค่ะกระเกลี้ยงเนียนใสสวยเลยนะเอการยิงกระตื้นนะปกติเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นยิงนะเขาจะใช้จะใช้เป็น Q-switch หรือว่าใช้ Pico ก็ได้นะเขาจะใช้หัว ห้าสามสอง นาโนเมตรนะครับแต่ว่า หลังจากยิงไปแล้วเธอมันจะเป็นด่างขาวแล้วก็แบบว่ามันต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะกว่าอีด่างขาวมันจะหายแล้วหน้ากลับมาสวยใสแล้วก็ไร้กระนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเทคนิคที่หมอยิงนะเธอหมอยิงยังไงรู้ไหมหมอใช้ตัว หนึ่งศูนย์หกสี่ นาโนเมตรนะจ๊ะยิงด้วยเทคนิคพิเศษนะคะยิงไปแบบยิงไปแรกๆมันจะเป็นจ้ำเลือดนิดๆหน่อยๆแล้วก็แล้วก็จะเป็นแบบหน้าแดงๆหน่อยๆนะพอผ่านไปสามวันนี่นะเอตัวแดงๆมันจะหายไปนะคะแล้วมันก็จะเริ่มตกสะเก็ดนะคะพอตกสะเก็ดหมดนะจ๊ะที่เจ็ดวันนะคะหน้าแบบกระตื้นนะหายเกลี้ยงจ้ะแทบจะหายเกลี้ยงเลยหายเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วมันก็จะมีบางคนเนี่ยนะอาจจะต้องมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคือตอนแรกอาจจะหายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะแล้วก็พอผ่านไปสัก สามสี่ เดือนนะเธอแล้วมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งมันก็จะหายแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเซลล์คนไหนนะคะที่คิดจะมาแบบมาเอาเงินจากหมอนะคะระวังนะคะหมอจะกลายเป็นลูกค้าหมอในอนาคตนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบเออน้องน้องน้องเซลล์โบเยอรมันคนนี้เนี่ยนะคะแบบโอ้ยแบบว้าวมากแบบที่ดีใจมากนะคะแบบว่าโอ้ยไม่น่าเชื่อว่าแบบกระที่เป็นมาตั้งแต่เกิดนะกระแบบคิดว่าจะรักษายากนะแบบทาอะไรก็แบบไม่ได้ผลนะเจอหมอเจลลี่เลเซอร์ไปทีเดียวนะคะกระหายเกลี้ยงเลยตอนนี้ชีแบบชีว้าวมากแต่ตัวจริงชีสวยนะเออทีเป็นเป็นสาวที่แบบเออแบบสาวที่ตัดผมสั้นแล้วสวยนะเออฉันก็เพิ่งเห็นว่าเออตัดผมสั้นขนาดนี้เรารอดแต่เธอฉันว่าหน้าแบบนี้แต่ skinhead ก็รอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเข้าเรื่องกระตื้นดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นกระตื้นนะคะเออก็รีบมาเลเซอร์เลยนะเพราะว่ามันใช้เลเซอร์ธรรมดานี่แหละนะคะเจ็ดวันนะเจ็ดวันสิบวันนี่แหละเออมันหายเกลี้ยงจริงๆมันเลิศมันดีอ่ะเออแต่ถ้าเป็นกระลึกนะถ้าเป็นกระลึกนะเลเซอร์เป็นสิบครั้งเลยเจอรักษายากหน่อยนะแต่หายส่วนมากหายแล้วหายเลยนะถ้าเป็นกระลึกแล้วก็ถ้าเป็นกระแดดก็เลเซอร์หนึ่งถึงสองครั้ง